คำถามต่อมาก็คือหุ่นยนต์ฝึกเดินคืออะไร ก็คือตัวหุ่นยนต์ฝึกเดินนะครับ ก็คือจะเป็นตัวช่วยให้คนไข้ที่มีปัญหาเรื่องของการทรงตัว การคุมกล้ามเนื้อของสะโพก ข้อเข่าหรือข้อเท้าเนี่ยให้ได้กลับไปสามารถ เดินได้นะครับ โดยการเดินเนี่ยคือต้องมีเรื่องของการคุม เรื่องของการทรงตัวของคอตัวนะครับ การคุมเรื่องของ ข้อสะโพก ข้อเข่าแล้วก็ข้อเท้า นะครับ ซึ่งในผู้ป่วยเส้นเลือดสมองช่วงแรกอาจจะยังไม่สามารถทำได้ ทำให้การที่เขาจะมาเดินอาจจะต้องใช้คนช่วยหลายคนนะครับ ต้องคุมเรื่องการทรงตัว ต้องคุมเรื่องสะโพก คุมเรื่องข้อเท้าหรือคุมเรื่องเท้า หุ่นยนต์ฝึกเดินก็จะเป็นตัวช่วยทุ่นแรงนะครับ ทีนี้ทำไมเราต้องรีบพาเดินนะครับ ทั้งๆที่ยังคุมอาการไม่ได้เลย เพราะว่ามีงานวิจัยเนี่ยเขียนมาว่าการที่เราพาคนไข้เส้นเลือดสมองเนี่ยเดินอย่างน้อยวันละพันเก้าเนี่ยก็จะช่วยให้เพิ่มเรื่องของการฟื้นตัวเรื่องการเดินเนี่ยได้เร็ว